ตอนนี้โดนย่าตียัง
นุ่นไปไหนอ่ะนุ่นไปไหนอ่ะ กินนุ่นไปไหน
กินให้นุ่นไปไหน ถามไม่ได้ยินเหรอ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เวียนหัวไหมเนี่ย กินเวียนหัวไหม
วันนี้โอ้โห มากินกาแฟนะคะ เข้าเมืองอ่ะ ดูสิร้านคึกคักมากค่ะ วันนี้คือซุปตาเต็มร้านนะคะ ดูฝั่งนี้คือไทนี่สไตล์นะคะ วันนี้พี่มิกค่ะ
U to the young to the ooh, 동 to the good to the rami. 하! U to the young to the ooh, 동 to the good to the rami. U to the young to the ooh, 동 to the good to the rami. U to the young to the ooh, 동 to the good to the rami.
แซวอะไรป้า
รักนะ
แซวเมื่อกี้อะ
จุ๊บจุ๊บ
แหมแซวนะเราอะ
ก็พูดอะไรก็ไม่รู้
ครึ่งครึ่งคู่คู่
พูดไม่รู้เรื่องมาซ้ำสมคุ้งคุ้งอะไรก็ไม่รู้
หล่อนะเนี่ยหล่อนะเนี่ยมีคนหลงรักเยอะนะเนี่ย
เชฟนิกนะครับผมมีขายที่7-Eleven นะครับ รายได้ทั้งหมดนะครับ เอาไปช่วยกองทุนโสเภณีเด็กนะครับผม 100%เลยนะฮะสุดยอดมากครับ